ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง Lucky in Love Lucky in Game ที่ Look Good สวัสดีค่ะ พบกับ Look Good อีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ แพ็กเกจถูกและดีไม่ได้มีมาบ่อยๆ กับแพ็กเกจสุดคุ้มงานระดับพรีเมียม ร้านใหญ่ราคาที่เอื้อมถึง พบกับการกลับมาอีกครั้งกับโปรโมชั่นที่แรงที่สุดในรอบปี แพ็กเกจที่ถูกและดีที่สุดในประเทศ รวมถึงชุดใช้ในวันงานจริง ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งได้ทุกรูปแบบไม่ต้องจ่ายเพิ่ม พิเศษสุดๆ เพียง 19,900 บาท จากปกติ 80,000 บาท ลดกว่า 70% ฟรีค่าสถานที่ พร้อมทั้งพบกับสตูแบบใหม่ของร้าน 3 มิติ ที่มีเพียงไม่กี่ที่ในเมืองไทย พร้อมทั้งให้ไฟล์ภาพแบบทั้งหมด สนใจติดต่อได้ที่ Signature Bridal Atelier หรือโทร 029504338 หรือใครสะดวกเดินทางมาที่ร้านเลยก็ยังได้ โดยร้านอยู่ที่ปากซอยติวานนท์ 31 หรือปาก 8 เรื่องที่ผู้ชายมักน้อยใจแต่ผู้หญิงไม่รู้ ไม่ได้เป็นเพียงแต่ผู้หญิงเราเท่านั้นที่มีความรู้สึกเซนซิทีฟอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ แต่คุณผู้ชายที่อยู่ข้างกายเรา ก็มีอารมณ์น้อยใจได้ไม่ต่างกัน และเรื่องที่เหล่าคุณผู้ชายมักชอบเก็บเอาไปคิดน้อยใจ ก็มักจะเป็นเรื่องที่คุณผู้หญิงไม่เคยรู้ และไม่คิดว่าเขาจะน้อยใจในเรื่องเหล่านี้ ฉะนั้นในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ที่ทำให้เหล่าผู้ชายเกิดอาการน้อยใจกันค่ะ 1. บอกรักแต่คุณกลับไม่รู้ ผู้ชายเป็นเพศที่ปากหนัก กว่าจะพูดคำว่ารักออกมาได้แต่ละครั้งแสนลำบาก ซึ่งหากพูดออกไปแล้ว แฟนสาวทำเป็นใบ้กิน เฉยๆไม่ตอบ หรือตอบอะไรไม่ตรงประเด็น อาจทำให้หนุ่มๆเกิดอาการน้อยใจ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าผู้ชายบอกรักโดยไม่ได้คำตอบ เขาจะเริ่มไม่แน่ใจในตัวแฟนสาว ว่าตกลงเธอรักเขาจริงหรือเปล่า หรือหลอกให้เขารักไปเองฝ่ายเดียว 2. พยายามอวดเบ่งและเกทับใส่ตลอด ปัจจุบันผู้หญิงและผู้ชายมีความเสมอภาคกันมากขึ้น แต่ก็ไม่จำเป็นต้องอวดเบ่งหรือแข่งกับแฟนว่าใครแน่กว่ากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าแฟนคุณประสบความสำเร็จได้ไม่เท่ากับคุณ เพราะผู้ชายจะไม่สามารถทนการด้อยกว่าของผู้หญิงได้ 3. ความชอบของใครของมัน ความชอบของคนเราไม่เหมือนกัน คุณไม่ควรเอารสนิยมของคุณไปเปรียบเทียบกับใคร แล้ววิจารณ์ในเชิงกดขี่ หรือแบ่งแยกชนชั้นวรรณะ และถึงแม้ว่ารสนิยมของเขาจะไม่ค่อยเข้าตาคุณสักเท่าไหร่ แต่มันคือความสุขของเขา คุณก็ควรที่จะยอมรับ ไม่ควรไปวิจารณ์บ่อยๆ เพราะเขาอาจจะเกิดอาการน้อยใจและเกิดเป็นปมขึ้นมาในภายหลัง จนบางครั้งอาจทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคนรสนิยมสูงอย่างคุณ 4. ไม่มั่นใจในแฟชั่นการแต่งกายของตัวเอง ผู้ชายเป็นเพศที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของแฟชั่น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นคุณแฟนของคุณแต่งตัวออกมาดูดี ก็ให้คุณขยันชมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เขาหน่อย แต่หากวันใดที่เขาแต่งตัวออกมาไม่ผ่าน ก็ให้คุณลองบอกเขาดีๆ อย่าทำให้เขากลายเป็นตัวตลก หรือพูดจาดูถูก ทำให้เขารู้สึกถูกทำลายศักดิ์ศรี หรือควบคุมการแต่งกายของเขาจนเกินไป ไม่อย่างนั้นอาจทำให้เขารู้สึกรำคาญคุณได้ 5. เพื่อนสำคัญกว่าแฟน เวลาที่แฟนไม่อยู่ คุณมักจะนั่งเม้าท์มอยกับเพื่อนนานเป็นชั่วโมง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเขานั่งอยู่ด้วย คุณจะต้องให้ความสนใจทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ว่ามัวแต่คุยกับเพื่อน แล้วปล่อยให้แฟนนั่งน้ำลายบูด เพราะสิ่งที่เขาได้รับมันไม่ใช่เพียงแค่ความเหงาอย่างเดียว แต่มันเป็นความเสียหน้าและรู้สึกอับอาย หมดความมั่นใจ ด้วยการที่คุณแสดงว่าเขาไม่ใช่คนสำคัญ ให้ลองคิดมุมกลับกัน ว่าหากเขาทิ้งคุณไว้กลางแก๊งวงของเขา คุณจะรู้สึกอย่างไร 6. ห้ามพูดเรื่องปมด้อย ไม่ว่าเขาจะหัวเถิก อ้วนดำ ดั้งแหมบขนาดไหน คุณก็ไม่ควรเอาจุดแย่ของเขาออกมาล้อเลียน หรือเห็นเป็นเรื่องตลก แต่หากเขาถามคุณว่าเขาหัวล้านไหม ให้คุณตอบว่าไม่ ไม่ใช่ว่าบอกว่าหัวเถิกสิโง่เฮงดี การตอบเช่นนี้ไม่ได้ช่วยทำให้เขารู้สึกดี แต่มันยิ่งเป็นการตอกย้ำให้รู้ว่าเขาเถิกจริงๆ 7. พยายามให้เขาโชว์ออฟต่อหน้าเพื่อนๆ ผู้หญิงมักชอบขอร้องแกมบังคับให้แฟนงัดเสน่ห์ออกมาโชว์เพื่อนๆ แต่ผู้ชายทุกคนไม่ได้มีเสน่ห์ในการพูดจา entertain คนหมู่มากได้ทุกคน บางคนเห็นคนแปลกหน้าอาจจะเกิดอาการลิ้นไก่สั้นพูดไม่เป็น ฉะนั้นคุณผู้หญิงไม่ควรไปบังคับจิตใจเขา ให้เขาฝืนในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็น 8. ชื่นชมผู้ชายอื่น คงไม่มีผู้ชายคนไหนชอบให้แฟนตัวเองไปชมผู้ชายคนอื่นต่อหน้าต่อตา ถึงแม้ว่าผู้ชายคนนั้นจะดีเลิศแค่ไหนก็ตาม ถ้าเพียงแค่ชมเล็กๆน้อยๆก็ยังพอทำใจได้ แต่ถ้าชมตลอดทั้งวันชมไปเคลิ้มไป แบบนี้อาจทำให้แฟนรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ และรู้สึกว่าเขาไม่เหมาะจะเป็นแฟนคุณเสียเลย และทั้งหมดนี้ก็คือ 8 เรื่องที่ผู้ชายมักน้อยใจแต่ผู้หญิงไม่รู้ที่ทางเรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแก่แอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ